สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาับเคสจากวันเกิดเราเาป็นด้วยแดแ่นีเราจะเรียนนกานะคะตอนแกต่อไปก็ทาช็อคโกแลตเรียบร้อยะทำไมมันไม่ไ่ จะทำให้เขาาเสียใจถ้าได้แค่นี้เดียวไหี่นะคะอทำให้สวยไได้เยอเราจะต้องานต่อเราก็ตัดท็อปปิ้งกันก่อนแล้วเราก็จะมาโรยท็อปปิ้งนะคะอาจจะไม่สวยท่า่เดราแล้วเราจะผมเรียบร้อยค่ะขนมปังแคบปังด้ขั